สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ซีดานขนาดกลางที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีล่าสุดวันนี้ Auto Thai Garage ขอนำเสนอการรีวิวเจาะลึก Honda Civic รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รุ่นยอดนิยมที่กลับมาพร้อมความสดใหม่ทั้งภายนอกและภายใน พร้อมฟีเจอร์ที่พัฒนาให้เหนือระดับกว่าเดิมในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัยความสะดวกสบายและการขับขี่ที่สนุกสนานในแบบฉบับของ Civic อย่างแท้จริง Honda Civic สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้แนวทางการออกแบบแบบสปอร์ตเรียบหรูที่ทุกคนคุ้นเคย แต่มีการปรับเส้นสายให้คมชัดยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวยาวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบให้กลมกลืนกับกระจังหน้าใหม่ ซึ่งถูกปรับให้ดุดันมากยิ่งขึ้น ด้านหลังมีการปรับดีไซน์ไฟท้ายให้ทันสมัยพร้อมกันชนที่เสริมความสปอร์ตอย่างลงตัว ล้ออัลลอยใหม่ขนาด สิบเจ็ด หรือ สิบแปด นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยก็เพิ่มเสน่ห์และความโฉบเฉี่ยวในการมองเห็นทุกมุม ภายในห้องโดยสารของ Honda Civic สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและหรูหรากว่าที่เคย วัสดุตกแต่งภายในถูกยกระดับให้มีคุณภาพสูงขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตแบบใหม่ หน้าจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาด สิบจุดสอง นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ และระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Bose ก็มีให้ในรุ่นท็อปเช่นกัน เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์นั่งสบายแม้ในการขับขี่ระยะไกล เบาะคนขับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางพร้อมระบบบันทึกตำแหน่งส่วนเบาะหลังสามารถพับแยกแบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังก็มีให้ใช้งานครบครัน เครื่องยนต์ของ Honda Civic สองพันยี่สิบหก ยังมากับทางเลือกหลักคือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร VTEC Turbo ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่ได้รับการจูนใหม่ให้ตอบสนองไวขึ้น อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ในเวลาประมาณ เจ็ดจุดห้า วินาที และยังคงประหยัดน้ำมันเฉลี่ยที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กิโลเมตร ลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดในบางประเทศ ซึ่งคาดว่าอาจจะมีการนำเข้ามาในไทยเช่นกันในอนาคต ช่วงล่างของ Civic ใหม่ได้รับการปรับปรุงให้แน่นหนึบยิ่งขึ้น การขับขี่บนถนนด้วยความเร็วสูงมั่นใจมากกว่าเดิม การเข้าโค้งทำได้อย่างแม่นยำพวงมาลัยมีน้ำหนักที่พอดีทั้งในเมืองและนอกเมือง พร้อมระบบเบรกแบบดิสสี่ล้อที่มีการตอบสนองได้ดีเยี่ยมเมื่อเบรกกระทันหัน ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Civic สองพันยี่สิบหก ยังคงจัดเต็มด้วยระบบ Honda Sensing ที่ครอบคลุมทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนและช่วยเบรกก่อนการชนด้านหน้า ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบไฟสูงอัตโนมัติและกล้องรอบคันพร้อมเซ็นเซอร์จอดรถด้านหน้าและหลัง นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัย หก จุดและโครงสร้างตัวถังที่ออกแบบมาให้ดูดซับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม การเชื่อมต่อและการใช้งานภายในรถก็ถือว่าอัจฉริยะมากยิ่งขึ้น Civic ใหม่มาพร้อมระบบ Honda Connect ที่สามารถเช็คสถานะรถตรวจสอบตำแหน่งสั่งล็อก ปลดล็อกและควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวก นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตภายในรถได้ผ่านระบบ Wi-Fi Hotspot ที่ติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานในบางรุ่น อีกหนึ่งจุดเด่นของ Honda Civic สองพันยี่สิบหก คือความคุ้มค่าในเรื่องของราคาและการบำรุงรักษา ด้วยชื่อเสียงด้านความทนทานของ Honda ที่ผู้ใช้ในประเทศไทยไว้วางใจมานาน Civic จึงเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ใช้ในชีวิตประจำวันและผู้ที่ชื่นชอบรถที่ขับสนุกแต่ไม่ซับซ้อนในเรื่องการดูแล รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังมาพร้อมแพ็กเกจการรับประกันที่ยืดหยุ่นและครอบคลุมยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มความอุ่นใจให้กับเจ้าของรถในระยะยาว หากพูดถึงกลุ่มเป้าหมายของ Honda Civic สองพันยี่สิบหก ก็ต้องบอกว่าเหมาะกับผู้ขับขี่รุ่นใหม่ที่ต้องการความสปอร์ต ทันสมัยและมีเทคโนโลยีครบครันไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานคนเมืองหรือครอบครัวขนาดเล็ก Civic เป็นรถที่สามารถตอบโจทย์ได้หลากหลายกลุ่มไม่จำกัดเพศหรือวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับรถในระดับราคาใกล้เคียงกันจากแบรนด์คู่แข่ง Civic ยังคงถือไพ่เหนือกว่าในเรื่องภาพลักษณ์ สมรรถนะและการใช้งานที่สมดุล Honda Civic รุ่นใหม่นี้ยังมีให้เลือกหลากหลายรุ่นย่อยตามความต้องการของผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพื้นฐานที่เน้นความคุ้มค่า รุ่นกลางที่จัดเต็มออปชันหรือรุ่น อาร์ เอส ที่เน้นความสปอร์ตและสมรรถนะ Civic สองพันยี่สิบหก จึงถือเป็นหนึ่งในรถซีดานที่น่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้ ในภาพรวม Honda Civic สองพันยี่สิบหก คือการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของรถยนต์ที่คนไทยรักและเชื่อมั่น มันไม่ได้เป็นแค่การเปลี่ยนโฉมหรือเติมอุปกรณ์ใหม่ๆ แต่เป็นการยกระดับรถยนต์ในกลุ่ม C Segment ให้เข้าสู่มาตรฐานใหม่ทั้งด้านความปลอดภัย ความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ผู้ขับขี่สมัยใหม่ต้องการ หากคุณกำลังมองหารถที่สมบูรณ์แบบทั้งเรื่องดีไซน์ สมรรถนะความปลอดภัย และความคุ้มค่าระยะยาว Honda Civic สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามรถคันนี้เหมาะกับผู้ที่ต้องการยกระดับไลฟ์สไตล์ในทุกการเดินทางอย่างแท้จริง อย่าลืมกดติดตาม Auto Thai Garage Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุด ฟีเจอร์ล้ำๆและข้อมูลวงในแบบเจาะลึกที่เรานำเสนอเป็นประจำทุกสัปดาห์ เพราะช่องของเราคือจุดหมายของคนรักรถตัวจริง